ครับเราให้ดูกองพลอยสตาร์นะครับกองพลอยสตาร์ที่เราถ่ายนะครับ ที่เราถ่ายมาแล้ว เป็นกองพลอยสตาร์ที่อยู่หน้าเราตรงนี้นะครับ เป็น พลอยสตาร์หลายสิบกล่องครับรวมร้อยกล่อง เป็นพลอยที่ หลากหลายนะครับที่เราถ่ายมาแล้วเป็นร้อยๆ กล่องนะครับ ก็ เป็นพลอยสตาร์แท้ทั้งนั้นเลยนะครับ สตาร์จันทบุรีถ้าเราหยิบใส่กล่องนี่ใส่ไม่หวัดไหวนะครับวัตถุดิบ ที่ยังมีที่ยังรอเจียอยู่หรือที่เจียแล้วอยู่ในถุงเป็นห่อเป็นล็อกใหญ่ๆ เราก็มีอยู่นะครับ สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เรา นัด ชมได้นะครับ ท่านที่ต้องการชม ต้องการซื้อก็โทรนัดได้ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง นะครับ